ดูว่ามือนี่อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
คือในไต้หวันเนี่ยมันมีหลายสำนักมากนะ ไอ้ตรงเมื่อกี้จัดกระดูกแบบนั้นนะทำอย่างนี้ก็ได้ดู แล้วก็โยกเหมือนเดิมก่อนนะโยก โยก เราจะอย่างนี้ก็ได้ก็ก็จะ แค่นี้ก็ เพราะว่านี่น้ำหนักตัวเยอะ
อืม
เจ็ดสิบลงไปก็คลายไปเยอะแล้วบางทีก็กล็อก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 แล้วล่ะตอนนี้ อันนี้ถ้าจะแรงกว่านี้ก็จะ ก็จะใช้อุ้มมือแล้วบิดนะ ใช้ ตึ๊บนะ โดยเราต้องบอกเขาว่าให้เขาอ้าปาก แค่นี้กล้ามเนื้อบางทีมันก็บางตัวก็คลาย
นี่คือไล่สันกระดูกเหรอคะ
ขณะที่กดว่าอย่าต้องอ้าปาก เราก็จะบิดเพราะว่า
ค่ะ
กระดูกมันจะเงยอยู่พอคลักมันก็จะเข้าที่ เท่าที่ดูในคลิปอะไรพวกเนี้ย มีประมาณสักหมื่นรายมีพลาดอยู่หนึ่งราย แล้วทีวีก็จะเอา เอานั้นอะมาโฆษณา
มาตรงเอง
นะ อันนี้เป็นเป็นหลักเลยซึ่งเราเราก็จะทำแค่นี้ พวกนี้มันก็จะเข้าที่ได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน นี่เป็นอันหนึ่งอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งก็ ใช้น้ำหนักตัวเหมือนกันเหมือนกันดู ทิ้งน้ำหนักตัวลงไป ใช้น้ำหนักตัว กดลงไปตรงกลาง ก็จะคลายได้เหมือนกันเพราะกล้ามเนื้อพวกนี้ปกติจะไม่มีใครไปจับมันเลย แต่พอเรากระแทกปุ๊บมันก็จะเกิดการคลึบคลึบ อ่ะตอนนี้หงาย
โทษ
ตามสบาย
ไม่เป็นไรไปด้วยกัน
นะ ต้นคอก็เหมือนกันก็จะคลายกล้ามเนื้อนิดนึงก่อน
มา
ไปชวนเพื่อนไหม
ถ้าหมอเก่งๆก็จะบอกอ๋อตรงนี้ตึงใช่ไหมตรงนี้ตึงเฮ้ยกูไม่เป็น ยังไม่เก่งขนาดนั้น ก็จะเอาแค่ท่าให้ดูนะ ไม่ไม่ใช่ง่ายแต่ว่า ไม่ไม่อันตราย นะแล้วก็ยกมือยก ยกหนึ่งให้เขารู้สึกว่าอยู่ในมือเราที่ สบายสบายอย่างนี้ก็ดูว่าเขาผ่อนคลายแล้วเขายกคอให้กับเราละ แล้วก็บิดนิดนึง เห็นไหม อันนี้ก็ได้ละ แล้วก็สะบัดนิดนึงแค่นี้เอง ก็จะให้หนักตัว
กะไม่ถูก
เฮ้ย
ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเขาคลายมันจะคลักเลยแต่ถ้าไม่คลายมันก็จะเกร็งอยู่หนึ่งหนึ่งเอ็นสองเอ็น
ก็ยังจะ
ถอยออกมานิดหนึ่งครับ ขอโทษเอาขึ้นมาหมดดีกว่า แล้วย่อ เนี่ยนะดูนะพับ แล้วก็เอาเอากระดูกตรงนี้ขึ้นมาไว้บนไหล่ แล้วก็ย่อตัว
นี่ไว้ตรง
แล้วทิ้งน้ำหนักตัว
กลาง ตรงสันหลังเลยใช่ไหม
ตึงไหม
แต่ว่ามันมันอยู่ตรงช่วงสันหลังพอดีเลยว่ามันขยับ
มีข้อบนเท่านั้นที่เหลือ
ใช่ค่ะ
ข้อตรงกลางยังไม่มี ต้องขยับมาอีกนิดนึง ฝั่งนี้ตึง ยืดตรง
ยืด
อันนี้ยืดตรงอันนี้
ยืดตรงยืดตรง
ต้องลง อันนี้ต้องล็อก โอเคอันนี้จับ
ไม่ตกนะคะ
ไม่ตกไม่ตกผมล็อกไว้แล้ว ล็อก ตัวนี้ตัวนี้ดันไปทางโน้นทางนี้ดันมาทางนี้ ตึงมาก
อืม
เนี่ยต้องคลุก
อืม
คือถ้าเผื่อเขาคลายกล้ามเนื้อมันคลายหมดแต่ถ้าเผื่อเขาเกร็ง
อืม
หมอก็ทำไม่ได้ ยืดยืด มันคลาย แค่นี้เหมือนกันเราก็แค่นี้เราก็ ตัวเราปื๊ดตัวนี้ก็ลงตัวนี้ก็ขึ้น
ที่แตกค่ะ
อืม